เาจะตั้งใจฟังธรรมเทศนาต่อไปตั้งใจให้ตรงตั้งใจให้เที่ยมอย่าให้วกแวกมงแงนงแชนไปที่ไหนถ้าอยู่ไปที่จึงจะฟังธรรมเทศนาได้ความ รรมะเรึ่งของเที่ยงของกลมอยู่กับที่จึงเรียกออกฟังธรรมสงสายไปที่อื่นแล้วไม่ได้ฟังธรรมวันนี้จะเทศทงเรื่องความเพียรมีสี่อยา่าง เียนอย่างหนึ่งเรียนละบาปไม่ให้เกิดขึ้นในใจตั้งใจรักษาคงตั้งใจรักษาอะไรไม่เกิดขึ้นมาละล้วแล้วห้ามไม่ให้เกิดขึ้นมา,า,มนมาอีกเลี่ยนละบาป ยาที่สองเรียก่าเพียนบำเพ็ญบุญเมื่อบำเพ็ญบุญขึ้นมาแล้วก็ษาไว้ไม่บากั่ว่อไหรเข้ามามีสี่อย่าง <c oughs> เพียนละบาไห้คนชั่วเกิดขึ้นในใจ ให้รักษาไม่ให้ความวนั้นเกิดขึ้นมาอีกเพียนเจริญคุณงามความดีเกิมดมีขึ้นแล้วให้รักษาความดีนั้นไว้ความดีนั้นไว้มีสี่อย่างย่อๆท่านี้นะเมื่อเราทำความเพียรพยายามอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาในชื่อว่าทำความเพียรอยู่ทุกเมื่อ ละความชั่วนนัคืออย่างไรมันคิดในสิ่งที่มันไม่ดีท่านเรียกว่าบาปบาปคือความไม่ดีนั่นเองคิดในสถานที่ชั่วคิดพิชชาไลิสยาคนอื่นคิดเกลียดคิด,คดโกรธค,คนอื่นคิดฟอ,องลายล้างผ่างคน คนอื่นคิดลักคิดขโมยขาร้วนแล้วเด็กผมชั่วทางนั้นอย่าให้เกิดขึ้นมาในใจของตนมา่าจะพยายามรักษาไม่ให้ความชั่วนะั้นเกิดขึ้นมาอีกเราพยายามละแล้วไม่ให้ความชั่วนะั้นเกิดขึ้นมาอีกคันลนล่าแล้ว จิตใจมันสบายเบิกบานจิตใจมันแช่มชื่นตลอดเวลาความแช่มชื่นของใจนั้นหาอะไรเปรียบปานไม่ได้ความเยือกเย็นเป็นสุขสุขอันใดยือเสมอด้วยความไม่มีปาาไม่ไม ไม่ไม่มีบากในใจไม่มีเลยเมื่อเป็นสุกรธรรมัยคนยังต้องอยากจะทำาวมชั่วคือปล่อยตาใจคนเรานี่ใสของคนทั่วไปหมดมันชอบทำชั่วอยู่แล้วพฤติชั่วทำควมชั่วมันชอบอยู่แล้ว จิตใจในเศร้าหมองไม่ฟองใสหุ่นมัวให้เกิดความเดือดร้นอนนั่นนละนี่ใสจิตใจคนนองนต่งานแต่พูดกันนักหนาบนกันนักหนาว่าเดือดร้อน,นอเป็นทุกข์ก็เป็นทุกขอ์อสิปล่อยต่างใจพระพุทธเจ้าจะไม่ขัดเกรา ใจของเราชั่วจึงเรียกว่าทำคุมเพียนพัญญามให้คิดในทางดีทางบุญทางพุทธศนักดันแล้นมันออกไปอย่ให้มาเข้ามาใกล้จิตใจให้ความใสย,ยึดเสมอ จึงเป็นความสุขสุขอะไรยะสุขเท่าอันนี้ไม่มีมีเงินหมื่นเงินแสนเงิน,งนล้านหรอเอาถึดมีหัวควายมีที่ดินจันเลือะแยะไม่ใช่สุขอันนั้นเป็นกองทุกข์มีมากก็ได้ยิงทุกข์มาก ไม่เห็นความสุขของคนเราไม่ได้ไม่มีไม่เห็นความสุขอันสุขไม่ไม่ปราศจากกังวลเกี่ยวของมันจะสุขได้อย่างไรความสุขอ็ได้เปิดบาน แต่มันจำเป็นคนเรานะั้นต้องอยู่กับของทุกมีเขาของเงินทองมากมายหลายอย่างนั่นคอยใจว่าดีคอยใจว่าสนุกสบายแท้จริงมันทุกข์มันแหละมันอยู่ดึกความทุกขเนี่ยมีเงินมีทองมากมายก็บริหารักษา มีที่ดินที่ว่วงขวงใหญ่โตก็ต้องบริหารรักษามีงวควายก็ต้องรักษารักษาก็ใคระจะรักษาก็าตัวผู้เดียวนี่แหละตัวเรานี่แหละเป็นคนรักษาจิตใจของเราก็รักษาไม่ได้แล้วยังไปรักษาของอื่นอีกมันก็ไม่มีความสุขระไอย่างนั้น ในี่จ่งว่าหัดละความชั่วให้ตั้งอยู่ในความดีท่านเรียกว่าบุญความดีความดี่นเรียกว่าบุญคืออะไรมันหลั่งไหลออกมาความดีนั้นวาอนชั่วแด้นตั้งอยู่ในความดีกุศลนืกบุญอันนั้นมันหลั่งไหลออกมาจากใจนะ อิ่มเอออยู่กับใจนะคิดทางบูดทางบูดสนคิดเป็นไเพืระพนจากทุกข์ไม่ให้คุกขีอยู่ได้กับกองทุกข์นั่นเรียกว่าสุขแล้วนะยิมเออพระความสุขปรกความดีที่ตนละแล้วนะ <c oughs> ความดีที่ตนรักษาไว้ได้รวมความแล้วก็อันเดียวกันนั้นเนละยละชั่วทำดีทำนั้นมีอะไรเนาละชั่วทำดีคือว่ารักษาละชั่วรักษา,าไม่ชั่วเกิดขึ้นมาทำดีรักษาไม่คนดีเสื่อมสูญไปเพนกะอันเดียวกันนั้นเนี่ นั่นอยู่ที่ใจของเราไม่มีไม่มีที่อื่นรเราตั้งใจงดเว้นรักษาศีลเช่น,ชนรักษาศีลงดเวเด้นอย่าวามชั่วในทิ่ขบนั้นเราตามไอที่ท่านพนานาตามทิ่ขบดันนั้นนั่นอย่าละกลมชั่วไม่ใช่เราไปละทางน,น้น ฆ่าสัตว์รักทรัพย์กระพืชพิดไม่ใช่จไม่ได้เป็นละนั่นหรอกฆ่าสัตว์ไม่ใช่เป็นละอังคาร่านี่ยมันเกิดจากใจของเราเนี่ยใ,ใจเราคิดตัเบื้องต้นเนี่ยคิดอยากจะฆ่าอยากจะกินเขานั่นใจ็นเนื้อหนังเข้ามาเป็นเนื้อหนังของเรานั่นคิดเบื้องต้นเนี่ยแตละตรงนี้ รักทรัพย์ก็ไม่ใช่ไปรักกัของใครมันคิดออกตรงนี้แล้วเกิดขึ้นมาตรงนี้น่ะคือที่หัวใจใจแท้ไม่มีการรักการฆ่าการรักไม่มีมันเกิดขึ้นมาที่หัวใจในต่างหากใจเดิมไม่มีอะไรหรอกจะมาเคยพูดให้ฟังหลายหนแล้ว ใจคือของก,กลางไม่ดีไม่ชั่วน,นั้นแหลใจเดิมแต่มันคิดดีคิดชั่วคิดจะลักขโมยสิ่งของเขาเรียกว่าฆ่าสัตว์ชีวิตอัน,นั้นมันเกิดจากใจนั่นแหละเรียกว่ามันจอนมาที่เลดมันจอนมา คือมันจะวางมเข้ามานั่นเองเดิมมันไม่มีอะไรมันสว่างสลายอดียวเสมอเพาะนท่านพระองค์ในท่านเทศนาจิตตัตงโรภัสสรงอาคารทุเกจเจเจจิตเดิมไม่ของของใสอาคารทุกะค,คือมันจอนมาต่างกิเลส จะรังดูดี้ะคิดอยู่ดีลงคิดดีแลวดิเรานั่งอันนี้ไม่มีใครมาโกรธนะไม่มีเราไม่โกรธใครทั้งหมดทั้งหมดนั่งเฉยเฉยเลยไม่มีโกรธอะไรแต่คนโกรธนั้นมันจอนมาตังหามันจะโกรธใครก็โกรธขึ้นมาทีนียมันจอนมาเกิดขึ้นมานีิใจนะี่ทำให้ใจขุ่นม,มัวเศร้ามองเลย <c oughs> นั่นยังว่าใจเดิมลองคิดดูสิลองคิดคร่าวๆลองดูก็ได้ถ้าเมื่อถึงใจเดิมจะได้ควาสุขไหมรับรองว่าทุกคนต้องสุขคือม่นช่เฉยๆ ดีคิดชั่วแล้วมันก็เป็นเป็นจิตไปแล้วคานน้ไม่ใช่ใจมันเลยกลายเป็นจิตไปละจิตนั่นสิละคิดชั่วอะไรนี่จึงว่าไม่ทำบาปละการทำบาปที่ทำบาปลงไปแล้วรักษาไม่ให้บาปเกิดขึ้นมาอีกให้มันาก,กลางอยู่นั่นแหละ กลางๆแล้วก็เมื่อมันเป็นบุญเกิดขึ้มานะอาการที่ทําเช่นนั้นได้ที่ยวเกิดบุญขึ้นมาแล,นะแล้วแตรว่าสาบุญทุกขสนน,นนั้นนะบุญนั้นน่ะให้อยู่เฉยๆให้เป็นกลางๆนันอยู่ต่อไปนั่นเรียกว่าภาวนาภาวนานาี่ใ,ใครๆทำได้หมดทุกคนไม่ใช่แต่พระแต่เจ้า ไม่ใช่อยู่วัดอยู่ววาอย่างเดียวอยู่บ้านอยู่ช่องก็ได้าลวาตก็ได้ให้ทำก็ได้พระพุทธเจ้าทัางสอนให้ทำทุกคนให้มีการละชั่วทำดีทำดีนี่อยู่ทุกคนพอจิตใจมัน ควพันเกี่ยวฟองในเรื่องความชั่วนิสัยท่านดานมันชั่วมาแล้วแต่ก่อนคนเรามาฮัตใหม่หรอกนี่มาฮัดให้ละควมชั่วมาฮัสขึ้นมาใหม่นั่นตั้งอยู่ในคุณงามคน,มนรักษาไว้จะให้เสื่อมสูญไปอันนี้เรียกว่าทำความเพียร น,นี่ก็เห็นจะพอแล้วมั้งหนาวแล้วะวานาคือได้แก่ทำให้เกิดให้มีขึ้นแต่ก่อนมันไม่เคยมีก็อนอันเดียวนั่นแหละอันที่พูดมานั่นแหละความดี ไม่เคยเกิดมีขึ้นมาคือเราตั้งสติกำหนดจิตให้ตั้งนิ่งอยู่ในจิตอันเดียวให้ตั้งสติกำหนดจิตอันเดียวอันนี้ไม่เคยมีเดียก่อนเมื่อตั้งสติกำหนดจิตมันก็มีขึ้นมาแล้วนะอันนั้นเรียกว่าภาวนา จะเจริญอนาปานสติก็เอาหรือจเจริญพุโทโธก็เอาเพื่อล่อให้จิตเข้าไมาอยู่ในที่เดียวมันต้องมีเครื่องล่อถ้าไม่มีเครื่องล่อมันก็ไม่จิตจะเป็นยังไงจิตมันสรงสายไปทั่วทุกแห่งทุกหนไม่อยู่กับตัวของเรา ยิ่งนึกเอาพุโทโธก็ดีนออน,นาปามิติก็ดีพอนึกตอนนั้นมันมาอยู่กับมันนั่นแหละไม่เคยนึกแต่ก่อนมันก็ไม่ไม่ไม่ทราบไปอยู่ไหนพอเนึกก็ก็ใจมันจิตมันก็ไม่อยู่กับมันพุโทโธหรืออน,นาปามิตินั้นมาอยู่ในที่แน่นอนเห็นจิตของตนนะคะนี่ จิตของตนเป็นยังไงมันส่งส่ายไปไหนก็หเห็นรู้เรื่องของมันครานนี้จับโอจิตตัวนั้นน่ะมันมันส่งส่ายไปพุทโทรรธรนาปสติกาวางวางหมดเลยมันเรียกว่าภาวน,นา คือท,ทำให้เกิดให้มีคือในที่นี้แหลยจะเข้าใจเข้ากับหลักา,ท,าที่ว่าสร้างความดีให้เกิดขึ้นมีเนี่ยเราภาวนาประธานสร้างความดีขึ้นมาแล้วก็อนุรักษณาประธานก็รักษาไว้อสินั่นก็เป็นภาวนาเท่านั้นเนะ ไม่มีพิธีบิดองอะไรมากมายหรอกที่มีพิธีบิดองมากมายนั้นคือเป็นเครื่องล้อถ้าไปทำอย่างนั้นมันก็ไม่ขลงังอย่างยกครูยกอะไรต่างขันหาทันแตกอัฏนาก็ให้พระพุทธเจ้าไปทำประสงค์ขอขามาอยู่ในตัณหาต่างเจานเงี้ย อันนั้นเป็นเรื่องเครื่องรอทั้งนั้นถ้าหากเข้าใจตรงนี้แล้วไม่ต้องไปทำพิธีอะไรมากมายยืนก็เป็นภาวนานอนก็เป็นภาวนานั่งก็เป็นภาวนาเดินนีก็เป็นภาวนาทำงานทุระปาระเรื่องขงมดทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเป็นเจริญภาวนาในตัวไม่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรมากมายเขียนกล้สมถทานอาจาย์ท่านเป็นเขรมฐานอาจาภาวนาโน่นเนี่ยผ้าธูปงโน่นเนี่ยผ้ากรรมฐานตัวของเราปเปร,ริไม่เป็นกรรมฐานเป็นกรรมฐานอาจารยท่านกรรมฐานเนี่ยมีทุกคน คำว่าฐานอันหนึ่งเพราะว่านาเป็นอันหนึ่งคำว่าฐานนั่นคือพูดทั้งเรื่องอาการของอาการที่อาการในของกายอาการของวาจารคำว่าฐานนั่นหรอกคำว่าฐานห้าคำว่าฐานสามที่สองมันเป็นอาการ เจ๊สาเรามาและขาดันโตนัเป็นาานักขาน่นเรียวกรรมฐานแต่ไม่ใช่นั่นนั้นเป็นกรรมฐานจริงนั่นเป็นเครื่องล่อตั้งหาเพราะว่าฐานจริงอยู่ที่ใจตั้งหาสติกำหนดใจอยู่ในที่เดียวแล้วนะนั่นแหละกรรมฐานนั่นแหละภาวนาให้เกิดขึ้นเห็นแน่เดียกว่า ใครจะอยู่ในอยู่ในกตเถิดอยูはは่ในสพาวะเช่นใดก็ตามถึงเมื่อทํากรรมฐานแล้วเมื่อทำพอนาแล้วก็จะเกิดมีขึ้นมาในตัวถูกทำคำของพระเจ้าทุกประการเราควรยินดีพอใจเลือกใส่เมื่อทำถูกแล้วมีในตัวเราแล้ว จะศาสนาตั้งมันในตัวของเราหมดทุกคนเลยกันศาสนามาแปลว่าที่อื่นไอาที่ตัวของเราตั้งมันในตัวของเราครบบริบูรณ์ตัวจะขอมนิ์เข้ามาศาสนาจะเสื่อมสูญมันจะเสื่อมไปไหนมันตั้งอยู่ในใจของเราเนอะขอมนิ์มันเข้ามาเห็นใจเรา ไม่ใจคนเราเราเห็นใจเราเองเราตั้งอยู่ที่ใจของเราเองมันจะมาทำลายยังไงได้ขอให้ตั้งมั่นอย่างนี้ขอให้ทำได้อย่างนี้เถอะศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ในใจของตนทุกเมื่อ 让他们。